Omi คำถามที่พบบ่อย เล่น Omi เสียเงินไหม ดูคนที่กด match เราได้ไหม แชทหายต้องทำยังไง แอป Omi หลอกลวงไหม แอป Omi ได้แฟนจริงไหม เริ่มเล่นแอป Omi ทำยังไงนะฮะ นี่คือคำถามที่หลาย ๆ ท่านที่เล่นแอป Omi นะครับ มาสอบถามผมใน LINE หรือว่าในใต้คอมเมนต์แต่ละคลิปนะครับ เยอะมากเลยนะฮะ ในคลิปนี้จะตอบให้คุณอย่างชัดเจนและฮะทุกคำถามที่คุณติดอยู่ คุณจะได้แก้ข้อสงสัยอย่างแน่นอนนะครับ มาคำถามแรกเลยนะฮะ ก็คือเล่น Omi เนี่ยเสียเงินไหมนะครับ เสียเงินไหม ต้องบอกเลยว่าคุณสามารถเล่นได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็คือแบบ ไม่เสียแบบฟรีแล้วกัน ใช้คำว่าแบบฟรี กับแบบเสียเงิน ต่างกันตรงไหนครับ แบบฟรีนี่ก็คือคุณสามารถเล่นได้ฟังก์ชันก็เกือบครบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าจะเล่นได้แค่สมมุติว่าเวลาคุณ match เนี่ยก็จะมี limit นะครับ อาจจะได้วันละ 50 ครั้ง 100 ครั้งหรืออะไรประมาณนี้ครับ มี limit การ match คือคุณสามารถปัดขวาเนี่ยคือกดชอบคนเนี่ยได้ประมาณ แล้วแต่ ก็แล้วแต่กำหนดนะครับ บางทีอัลกอริทึมเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะบางทีก็ 50 ครั้งบางทีก็ 30 บางทีก็ 100 ครั้งนะฮะอันนี้คือแบบฟรี แต่แบบเสียเงิน ถ้าเป็นเสียเงินเนี่ยเขาจะเรียกชื่อว่า Omi Premium นะครับ Omi Premium เนี่ยก็คือคุณจะต้องเสียรายเดือนให้กับทางแอปพลิเคชัน Omi นะฮะ โดยสิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือมีสิทธิพิเศษ สามารถดูคนที่กดไลค์ได้นะครับ สามารถปัดไปบริเวณที่ ไกลๆได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ จะพิเศษ กว่า ปกตินั่นเองนะครับ จะเล่นอะไรได้เยอะกว่า แล้วการปัดเนี่ยก็จะปัดได้ไม่จำกัด ปัดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ซึ่งการเสียเงินก็บอกตามตรงครับว่าก็จะเล่นได้ลึกกว่า แล้วก็มากกว่านั่นเองนะครับ โอกาส match ก็จะมากกว่า เพราะว่าคุณ match ไม่จำกัด แล้วจะไปที่ไหนก็ได้นะครับ จะปักหมุดไป ที่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบฟรีเนี่ย ก็ต้องปัดอยู่ในบริเวณแถวระยะกิโลเมตรแถวบ้านคุณนะฮะ ก็อาจจะ 10 กิโลเมตรในบ้านคุณนะครับ 20 กิโลในบ้านคุณหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสุดของกิโลของทางแอปที่เขาติดตั้งไว้นะฮะ ก็จะได้เท่านั้น อันนี้คือแบบฟรีนะครับ แต่เสียเงินก็จะไปที่ไหนก็ได้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือ ก็บอกเลยว่า เล่นแอป Omi เล่นได้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเสียเงินก็จะเล่นได้มากขึ้นนะครับ นี่คือการตอบแบบชัดเจนนะฮะ ต่อมาข้อที่2นะครับ ก็ดูคนที่กดแมทเราได้ไหม ดูคนกด หัวใจแล้วกัน นะฮะ ดูคนที่กดหัวใจหรือชอบเราหรือกดแมทเราได้ไหมก็ตอบเลยว่าดูได้นะครับ แต่นะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดคุณจะต้องเป็น Omi Premium เท่านั้นนะครับก็คือคุณต้องเสีย รายเดือนให้กับทาง Omi เท่านั้นถึงจะสามารถดูคนที่กด ไลค์เราได้นะครับดูกดหัวใจเราได้ดังนั้น ก็ต้องสมัคร Omi Premium เท่านั้นถึงจะดูได้ไม่งั้นก็จะไม่สามารถดูคนที่ไลค์คุณได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะก็คือ ถ้าแอป Omi คุณเล่นนะครับแชทหายทำยังไงนะครับ แชทหายนะครับจะมีอยู่2กรณีนะครับกรณีแรกเนี่ยก็คือ คนที่เขาคุยกับคุณนะครับเขากด unmatch unmatch ในที่นี้ก็คือยกเลิกแมทคุณนะฮะก็คือเขาไม่ต้องการที่จะ คุยกับเราต่อแล้วนะครับก็คือเขายกเลิกแมทเราก็จะหายไปเลยอย่างนั้นเขาก็จะหายไปนะครับแชทหาย กับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ แชทคนที่หายเนี่ย มีปัญหา ก็คือคนนั้นนะครับ แชทคนที่หายมีปัญหาอย่างไร เช่น รูปโปรไฟล์เขาอาจจะผิดกฎของทาง Omi หรือว่าอะไรต่างๆนะครับมีบางอย่าง ที่ผิดกฎหรือเขาอาจจะโดนรายงานดูคนอื่นรายงานพูดคำหยาบหรือว่า อะไรเกี่ยวกับ18บวกอนาจารอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมีกฎของ Omi อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอย่างนั้นนะครับทาง Omi เนี่ยก็จะทำการปิดบัญชีหรือว่าทำให้แชทคนนั้นหายไป นะฮะ ดังนั้นคุณก็จะไม่เจอแชทของคนนั้นครับแชทหายมี2กรณีนะครับ1คือเขากด unmatch คุณกับ2คนที่แชทคุณหายเนี่ยคนที่แชทหายเนี่ยที่คุณสังเกตดู เขามีปัญหา นะฮะระบบอาจจะโดนปิดบัญชีหรือว่ามีอะไรที่ผิดหลักเกณฑ์ของการเล่นแอป Omi นั่นเองครับ ต่อมานะฮะ ในส่วนของแอป Omi หลอกลวงไหมนะฮะ หลอกลวงไหมหลอกไหมแล้วกัน แอป Omi หลอกไหม บอกแบบนี้แล้วกันนะครับพูดกว้างๆนะฮะ แอป Omi เนี่ยก็ บอกเลยว่าแอป Omi เขาเป็นเพียงตัวกลางนะครับทำให้คุณกับคนที่คือเขาสร้าง พูดง่ายๆคล้ายๆ Facebook อะครับคุณว่า Facebook หลอกไหมนะฮะแอป Facebook หลอกไหมแอป Facebook ก็ไม่ได้หลอกนะครับแต่คนที่อยู่ในแอปก็มีดีไม่ดีอยู่ในนั้นนะฮะ โดยความตั้งใจของแอป Facebook เนี่ยเขาไม่ได้เปิดมาเพื่อหลอกอยู่แล้ว เขาเปิดมาเพื่อที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแอป Omi เหมือนกันเขาก็ไม่ได้เปิดมาเพื่อหลอก เขาเปิดมาเพื่อทำให้คนได้พูดคุยกันได้มีโอกาส match กันได้เป็นเพื่อนเป็นแฟนพัฒนาความสัมพันธ์กันไป ดังนั้นแอป Omi นะครับก็บอกเลยว่าแอป Omi ไม่ได้หลอกนะครับ แต่ คนใช้ เนี่ยแหละครับต้องระวังนะครับ คนใช้ก็อาจจะมีทั้งหลอก และไม่หลอกนะครับ แอปตัวแอปเองเนี่ยเขาเป็นแค่เครื่องมือนะฮะเครื่องมือเหมือนสมมุติว่าเอาง่ายๆนะครับ พูดเอาแบบให้เข้าใจง่ายๆส้อมก็ได้ ส้อมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไว้จิ้มทานอาหารนะครับ ก็จะทำให้คุณทานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนใช้ส้อมตัวส้อมเองเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ของเขานะครับ คือไว้กินอาหาร แต่คนใช้ส้อมนะครับ คนหนึ่งเอาส้อมไปจิ้มจิ้มกินอาหาร อีกคนหนึ่งเอาส้อมนะครับ เอาไปโยนใส่คนอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยมันก็คือคนใช้ส้อมไม่ดีเองนะครับ เอาไปโยนใส่คนอื่น อย่างนั้นก็คือคนใช้ ดังนั้นครับ แอปไม่ได้หลอก แต่คนใช้ก็จะมีทั้งหลอกและไม่หลอก ดังนั้นข้อสำคัญคือคุณต้องมีวิจารณญาณในการคุย คุณจะต้องมีการพูดคุยลองแชท ลองถามคำถามบางอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ลองโทรคุยกันลองเปิดกล้องดูตัวตนว่ามีตัวตนจริงไหมนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ตัวแอปเองไม่ได้หลอก แต่คนต้องระวังนั่นเองครับ ต่อมานะฮะก็คือแอป Omi เนี่ยได้แฟนจริงไหมนะฮะ ได้แฟนจริงไหมคำตอบก็คือ ก็ จริงนะครับ มีคนได้แฟนจากแอป Omi จริงๆนะถ้าคุณไปลองอ่านดูนะครับ ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยในพันทิปเขาก็มีพูดนะครับ บางคนก็ได้แฟนจากแอป Omi ก็มี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับแอป Omi เป็นเพียงเครื่องมือนะครับ ก็คือ เขาทำให้คุณร่นระยะเวลาจากเดิมเนี่ยปกติแล้วคุณสามารถคุยกับคนได้อาจจะวันหนึ่ง5 คน 10 คนนะครับ นี่ก็เยอะแล้วนะฮะแต่แอป Omi สามารถทำให้คุณคุยวันหนึ่ง100 คนได้ 200 คนได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไหวนะฮะหรือว่า 20 คนได้ 30 คนได้นะครับ ทักทายรู้จักกันได้ ดังนั้น โอกาสที่ จะทำให้คุณได้เจอคนที่ถูกใจก็มีมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แอปเป็นเพียงเลเวลเลตนะครับหรือพลังทวีนะครับหรือตัวช่วยคุณ ให้คุณเจอคนที่ถูกใจได้ง่ายขึ้นไวขึ้นเท่านั้นเองนะครับแบบจากเดิมเนี่ยสมมติ 10 คนแอป Omi อาจจะวันละ50 คนก็ 5 เท่า อันนี้สมมุตินะอาจจะ10 เท่า 100 เท่าก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับ การเล่นของคุณการปัดของคุณนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับเขาแอป Omi ก็ ไม่ใช่ทุกคนในประเทศที่เล่นนะครับก็มีบางส่วนที่เล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็ต้องดูกลุ่มก็ต้องลองเข้าไปคุยดูคุณต้องตัดสินใจดูเองนะครับว่าแฟนในอุดมคติของคุณกับคนที่อยู่ในแอป Omi จะตรงใจคุณหรือเปล่าแต่ก็มีคนได้แฟนจากแอป Omi นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ต่อมานะฮะข้อสุดท้ายนะครับแอป Omi เนี่ย เล่นยังไงนะฮะบอกเลยว่าแอป Omi เล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นแอป Tinder เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับแอป Tinder เลยนะครับซึ่งผมมีทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับวิธีการเล่นแอป Omi เล่นอย่างไรให้คุณได้แฟนได้คู่ได้เพื่อนได้คนที่คุณต้องการอย่างเร็วที่สุดนะครับมีทำคลิปเอาไว้แล้วนะฮะ คุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้สอนละเอียดมากพากดทุกปุ่มเลยนะฮะคุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับก็หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น playlist นะครับของ แอปพลิเคชันหาคู่รวมถึงวิธีการเล่นแอป Omi ให้คุณด้วยก็ไปดูได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเล่นแอปหาคู่แอปอื่นนะครับก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ที่หลังวิดีโอนี้เลยนะครับผมใส่เอาไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ playlist นะครับแอปหาคู่ต่างๆรวมถึงแอป Omi วิธีการเล่นไปดูต่อได้เลยนะครับนี่คือคำตอบนะครับที่ผมตอบจากคำถามที่หลายท่านสอบถามกันมานะครับสรุปอีกทีนะครับเล่นแอป Omi เสียเงินไหม ก็คือมีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะฮะ ต่อมาดูคนที่กด match เราได้ไหมดูได้แต่ต้องเป็น Omi Premium หรือเสียเงินนั่นเอง แชทหายต้องทำยังไงแชทหายก็มี2กรณีนะครับ1ก็คือเขายกเลิก match คุณกับ2คือระบบมีปัญหานะครับก็คือตัวคนนั้นอ่ะตัวคนที่แชทหายเนี่ยมีปัญหาอาจจะถูกปิดบัญชีหรือทำผิดกฎของแอป Omi นะครับ ต่อมาแอป Omi หลอกลวงไหมแอปไม่ได้หลอกลวงนะครับแต่คนที่เล่นในแอปมีทั้งหลอกลวงและก็คนดีผสมกันอยู่ในแอปนะครับแอป Omi ได้แฟนจริงไหมก็ได้จริงนะครับเพราะว่าแอป Omi เป็นเหมือนพลังทวีนะครับจากเดิมเนี่ยคุณอาจจะคุยได้วันละ10คนคุณในแอป Omi อาจจะคุยได้50คน100คนซึ่งมากขึ้นกว่าเดิม5เท่า10เท่า100เท่าก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นมีโอกาสได้แฟนจริงเหมือนชีวิตจริงเลยครับ แล้วก็แต่ว่าในออนไลน์ก็ต้องคุณต้องลองเปิดกล้องต้องอะไรพัฒนาความสัมพันธ์กัน ตรงนี้ด้วยนะครับต้องเปิดต้องยืนยันตัวตนเป็นบุคคลจริงไหมด้วยนะฮะนี่แถมไป แล้วก็เริ่มเล่น Omi เล่นยังไงหลังวิดีโอนี้มีวิธีการนะครับก็ไปดูคลิปได้หลังวิดีโอนี้เลยครับนี่คือ การตอบคำถามนะครับทั้งหมดที่ถามมาถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดๆจากนี้เพิ่มเติมอีกนะครับพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่ากดชื่อคลิปนี้จะมีไลน์แอดไลน์ตรงนั้นนะครับและส่งคำถามปัญหาสิ่งที่คุณอยากจะให้ผมช่วยตอบให้นะครับหมายผมได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ